ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ญี่ปุ่นได้มีการพัฒนากระบวนการทำนัตโตะในระดับอุตสาหกรรม ทำให้นัตโตะยิ่งแพร่หลายและหาซื้อได้สะดวกขึ้นกว่าเดิม เพราะนักวิจัยได้ค้นพบการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียบริสุทธิ์ในการทำนัตโตะ ทำให้สามารถทำนัตโตะได้ในปริมาณมาก รวดเร็ว และมีความสะอาดมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาฟางข้าวอีกต่อไป เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นไปอีก นัตโตะก็ถูกบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย และวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วญี่ปุ่นเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับนัตโตะและบางพื้นที่ในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดอิบารากิ เมืองมิโตะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งนัตโตะของญี่ปุ่น เพราะมีแหล่งการผลิตที่ใหญ่ที่สุด ชาวเมืองนี้ภูมิใจในนัตโตะของตัวเองมาก ถึงขนาดมีวลีติดปากว่า ถ้านึกถึงนัตโตะต้องคิดถึงมิโตะ แต่อะไรทำให้เมืองมิโตะขึ้นชื่อเรื่องนัตโตะขนาดนั้น ต้องเล่าย้อนความไปสมัยหลายร้อยปีก่อน แถบมิโตะมักจะประสบปัญหาน้ำท่วมจากพายุไต้ฝุ่นเป็นประจำ ไดเมียวของมิโตะในยุคนั้นจึงส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกถั่วเหลืองชนิดเล็กที่สามารถเก็บผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เรียกว่าวาเซะ ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก่อนที่พายุไต้ฝุ่นจะมา ถั่วเหลืองพันธุ์นี้มีเมล็ดเล็กกว่าแบบทั่วไป ซึ่งเมื่อนำไปทำซุปหรือเต้าหู้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนัก กลับกัน กลับเหมาะกับการนำไปหมัก เพราะเมล็ดที่เล็กนั้นทำให้สามารถหมักได้อย่างทั่วถึงและทานง่ายกว่ามาก ผลคือชาวมิโตะสามารถพัฒนานัตโตะแบบสูตรเม็ดเล็กขึ้นมา และมีรสชาติที่อร่อยเฉพาะตัวมากค่ะ